สามผี ที่ช่วยคุ้มครอง ตามความเชื่อ ในภาคอีสาน ตามความเชื่อแล้วผี มีทั้งในรูปแบบที่มาดีและมาร้าย ตามที่ได้ปรากฏกันให้เห็นในเรื่องเล่า หรือตำนานต่างๆแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละพื้นที่ ซึ่งผี ที่มาดี ก็จะช่วยปกป้องรักษาคนในหมู่บ้าน อย่างที่ภาคอีสาน ก็มีผีที่เชื่อว่ามาดี และจะมาคอย ช่วยคุ้มครองด้วยเช่นกัน เช่น ผีปู่ตา ตามความเชื่อแล้วนั้นเชื่อว่า ผีปู่ตา จะเป็นผีที่คอยดูแลรักษา ไม่ให้ใครมาทำอันตรายแก่คนในหมู่บ้าน โดยมีความเชื่อว่า หากมีคนไปตัดไม้ หรือยิงนกในบริเวณดอนปู่ตา ผีปู่ตาจะโกรธ และบันดาลให้ชีวิตเจอแต่ความอัปมงคล ในพิธีเลี้ยงผีปู่ตานั้น เฒ่าจ้ำ คือผู้ประกอบพิธีกรรมต่างๆเกี่ยวกับการบวงสรวง จะเป็นคนกลาง ในการสื่อสารระหว่างชาวบ้าน และผีปู่ตา ในวันเลี้ยงผีปู่ตา ชาวบ้านจะจัดเตรียมอาหารไปร่วมพิธี ทั้งอาหารคาวและหวาน ต่อมาก็ ผีนา หรือ ผีตาแหกของชาวอีสาน เป็นผีที่ทำหน้าที่คอยอารักษ์ผืนนา ช่วยให้ข้าวออกรวงงอกงาม น้ำ ปลา อุดมสมบูรณ์ และยังคอยคุ้มครองให้ วัว ควาย มีสุขภาพดี ตามความเชื่อแล้ว ผีตาแหก จะอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งของผืนนา ซึ่งชาวบ้าน ก็จะมีการยกคันนาให้สูงขึ้น สำหรับพิธีการเลี้ยงผีตาแหกนั้น จะทำในวันพฤหัสบดี อาหารที่นำไปเช่น ก็จะมีไก่ต้ม เหล้าขาว แกลบ ข้าวต้มมัด ข้าวต้ม ข้าวต้มดำ กล้วย น้ำอ้อย น้ำตาล เป็นต้น ส่วนผีตัวสุดท้าย ชื่อว่า ผีเชื้อ หรือ ผีบรรพบุรุษ เชื่อว่าเป็นผีเครือญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และยังไม่ได้ไปเกิด คอยปกป้องคุ้มครอง ลูกหลานของตนเองอยู่ แต่หากลูกหลานคนใดกระทำตัวไม่ดี เชื่อว่า ผีเชื้อก็จะโกรธ และบันดาลให้เจ็บป่วย และต้อง ทำการขอขมา